สวัสดีครับ รายการ Happyrider นะครับ วันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาแต่งรถเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือการที่เราจะแรปโช๊คหน้านะครับ ให้เป็นสีทองนะครับ โดยผมซื้อสติกเกอร์สำหรับแรปโช๊คหน้าโดยเฉพาะมานะครับ สั่งใน Shopee นะครับ ราคาประมาณ 340 บาท เป็นร้านที่เขาตัดมาเพื่อสำหรับการแรปโช๊คโดยเฉพาะนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเอามาใส่แล้วมันจะพอดีนะครับ กันน้ำกันอะไรได้ งานดีเลยนะครับ แต่ว่าต้องใช้ฝีมือตัวเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะพามาลองทำดูนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอา บังโคลนออกมาก่อน ตัวนี้นี่ไม่ใช่มีทุกคันนะครับ อันนี้เป็นของแต่งนะครับ มีเฉพาะรถผมนะครับ น็อตก็จะใช้ยิงเข้าไปติดกับ ตัวบังโคลนตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวต้องแกะตัวนี้ออกนะครับ ใช้น็อตหกเหลี่ยมนะครับ ครับถอดออกมาแล้วนะครับ ต้องทำเหมือนกันครับอีกข้างหนึ่งนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ต้องทำอีกข้างหนึ่งนะครับโอเคนะครับ หลังจากที่เราเอาน็อตออกเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอาบังโคลนนี้ออกนะครับ เราถึงจะทำงานง่ายขึ้น และคราวนี้เนี่ยจะมีส่วนยากนิดนึงนะครับ มันจะติดตัวที่เราเอาไว้ห้อยกับ สายเบรกนะครับ ต้องมีการ ดันนิดนึงนะครับ จะถอดตรงนี้ก็ไม่ได้ฮะตรงนี้เป็นรีเวทนะครับ เอาออกไม่ได้ ครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเอาออกกันนะครับ ตอนนี้เราก็เอาบังโคลนออกได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะต้องทำความสะอาดมันเล็กน้อยนะครับ เพราะว่า ถ้ามีฝุ่นเกาะเยอะเนี่ยก็จะสติกเกอร์ก็จะติดไม่ดีนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าในซองเนี่ยเขาจะ ให้อะไรมาบ้างนะฮะ นี่นะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่เขามาให้นะครับ จะมีใหญ่ๆเนี่ยอยู่ 4 ชิ้นนะครับ นี่ก็มีตัวเล็ก มาดูว่า ไอ้แผ่นไหนใส่ตรงไหนนะครับ มาครับเริ่มเลยดีกว่า เดี๋ยวทำการเทียบนะครับ จะให้รอยต่อเนี่ย มันจะมีรอยต่อนะครับ เหมือนว่าจะให้รอยต่อเนี่ยมันไปจบอยู่ด้านในนะครับ ครับ เดี๋ยวจะมีการฉีดน้ำนะครับ น้ำสบู่ซันไลต์แล้วก็ใส่ไปนะครับ เพื่อง่ายต่อการขยับสติกเกอร์นะครับ มาอีกข้างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเล็งกันโอเคครับตอนนี้เราได้แล้วนะครับ สองข้างนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายครับกว่าจะได้นะครับไล่ฟองอากาศไล่ความยับอะไรนะฮะ จะมีรอยต่ออยู่นะครับ รอยต่อนี้เราก็เก็บไว้ด้านหลังนะครับจะมีท่อนล่างอีกนะครับแต่ว่าผมขออนุญาตไม่ทำต่อดีกว่า ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำนะครับเพราะว่า รถผมเนี่ยใส่ กาดโชคเข้าไปพอใส่ปั๊บเนี่ยมันก็ยาวถึงนี่ฮะมองไม่เห็นช่วงล่าง ไม่อยากทำฮะเหนื่อยครับ <laughs> ทำเท่านี้พอนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบ กาดโชคเข้าไปนะครับ ครับเดี๋ยวใส่คืนนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ ติดตั้งเรียบร้อย 100% แล้วนะครับ มาดูว่า มันเป็นยังไง ผมว่ามันดูสวยขึ้นนะ ดูแล้วเหมือนว่ากระบอกโชคมันใหญ่ขึ้น ดูแล้วรถเรามันใหญ่ขึ้นนะฮะ โชคทอง เนียนๆเลยนะครับโดดเด่นนะครับ เผื่อเพื่อนๆบางคนสนใจนะครับ ก็สั่งมาติดเองได้นะครับ เหมือนโชคของจริงเลยนะครับถ้าดูเพลินๆนะครับ ไม่เดินมาจ้องมาส่องมาจับดูก็ไม่รู้ว่า อันนี้สติกเกอร์แรปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ Happyrider ครับ